เรามาดูชาวมีนกันบ้างนะครับในช่วงเดือนธันวานะครับเป็นราศีสุดท้ายนะครับ ชาวมีนนะในช่วงนี้นะครับราหูทับลัคนานะครับราหูมาจากภพเรือนวินาศ นะเดี๋ยวเรามาไล่ดู ดาวปีกันก่อนนะ ดาวราหูเนี่ยเป็นดาวเกี่ยวกับภพเรือนวินาศเบื้องหลังเบื้องลึกความเสียหายนะครับอยู่ในภพเรือนวินาศแล้วก็ดาวเสาร์มาอยู่ในบ้านของราหูจริงๆดาวเสาร์ก็บ้านเดิมของเขาก็อยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะ ดาวเสาร์นี่มาจากภพลาภะ ลาภะโชคลาภมาอยู่ภพเรือนวินาศนะมองอีกมุมนึงก็ไม่มีโชคไม่มีลาภนะ แต่มองอีกมุมนึงนะครับโชคลาภอยู่เบื้องหลัง นะความสำเร็จอะไรต่างๆนานาของชาว มีนเนี่ย มาอยู่เบื้องหลังมารออยู่แล้วนะแล้วก็ ดาวราหูก็มาทับกับลัคนานะ เกิดความสำเร็จเกิดขึ้น นะในช่วงนี้นะครับแล้วก็ ตัวของ ชาวราหูตัวของชาวมีนเนี่ย ดาวพฤหัสเนี่ย ไปอยู่ในตำแหน่งราชาโชคนะหมายความว่า หยิบจับอะไรในช่วงนี้ชาวมีนเนี่ย อืมต้องบอกว่า ค่อนข้างดีนะ หาเงินก็คล่องนะครับตัวเราไปอยู่ในภพการเงินและการเงิน แล้วก็ ดาวของตัวเราเนี่ยเป็นราชาโชคในช่วงนี้ อาจจะยุ่งอยู่กับการหาเงิน หาแล้วดีไหมหาแล้วดี นะแต่ให้ระวังช่วงนี้นะดาวราหูมาทับลัคนาเนี่ย มันจะเกิดความลุ่มหลงมัวเมาอะไรง่ายๆนะครับในบางทีแบบเงินทองได้มาง่ายๆหาคล่อง ใช้จ่ายอะไรไปก็ต้องระมัดระวังด้วยเพราะฉะนั้น ในช่วงนี้ถ้าเกิดใครที่การเงินรู้สึกดีนะครับให้วางแผนให้ดีๆแบ่งเงินมาเก็บมาออมเอาไว้ใช้ในยามที่ฉุกเฉินบ้างนะครับ ดาวมฤตยูนะครับ อยู่ในภพเดือนสหัชชะนะระวังการพูดคุยการติดต่อสื่อสารการเจรจานะครับ อาจจะมีการ การพูดอะไรที่แบบไม่ทันได้คิดนะครับการเดินทางก็อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไปต่างประเทศ เกี่ยวกับการเดินทางเนี่ยชาวมีนน่ะในช่วงนี้นะอาจจะมีการเดินทางไปที่ที่เราไม่เคยคาดคิดไม่เคยคาดฝันก็เป็นได้ นะ เพราะว่าดาวมฤตยูนี่เป็นดาวเกี่ยวกับการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงอะไรที่แบบไม่คิดไม่ฝันนะแต่ดาวเขาอยู่นานนะดาวเขาอยู่หลายปีเพราะฉะนั้นก็ ดูเป็นภาพกว้างๆแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นดาวปีสำหรับชาวราศีมีนนะทีนี้มาดูดาวเดือนกันบ้างดาวเดือนเนี่ยเรามาดูดาวพฤหัส เอาไม่ใช่ มาดูดาว ดาวอาทิตย์ดาวอังคารดาวพุธดาวศุกร์กันบ้างเริ่มตั้งแต่ดาวอะไรดีดาวพุธนะดาวพุธดาวพุธเป็นเจ้าเรือนภพพันธุนะครับอยู่ใน อยู่ในภพกรรมะ นะ ในเรื่องของ การกระทำนะอาจจะมีคนในครอบครัวมาเกี่ยวข้องนะหรือไม่มีการกระทำอะไรเกี่ยวกับรถบ้านที่ดินยานพาหนะเกิดขึ้น นะครับ แล้วมีทิศทางไปในทางที่ดีไหมเราดูดาวพฤหัสดาวพฤหัสมาอยู่ในภพการเงิน นะมีการกระทำอะไรเกี่ยวกับรถบ้านที่ดินหรือเปล่า นะ แล้วก็ดาวอังคาร ดาวอังคารมาอยู่ในภพ สุภะ นะ หนึ่ง เกี่ยวกับรถบ้านที่ดินอาจจะมีการตกแต่งบ้านให้สวยขึ้นนะครับในช่วงนี้การเงินดีไง การเงินดีอาจจะมีการตกแต่งบ้านให้สวยขึ้นหรือไม่ เกี่ยวกับยานพาหนะนะแต่งบ้านแต่งรถ บางคนก็ อาจจะได้บ้านได้รถใหม่ในช่วงนี้นะครับเอาแบบเบาๆก็แต่งบ้านแต่งรถซ่อมบ้านซ่อมรถนะแล้วก็ การเงินก็อยู่ในภพเรือนสุภะการเงินก็ถือว่าอยู่ในภาพอยู่ในภพที่ดีนะ อ่าดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์มาจากภพอริมีเกณฑ์การใช้จ่ายเกี่ยวกับเงิน อ่าในนี้ก็มองได้นะครับ เรื่องการเงินมีเกณฑ์การใช้จ่ายในเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับ ส่วนดาวศุกร์ดาวศุกร์มาจากภพอะไรเป็นเกษตรในภพเรือนมรณะ นะแล้วก็ เป็นเจ้าเรือนอีกภพหนึ่งก็คือภพสหัชชะ มีเกณฑ์การเดินทางนะครับมีเกณฑ์การเดินทางไป ต่างถิ่นแดนไกล นะครับ แล้วก็ ในสหัชชะมีดาวเกตนะในช่วงนี้อาจจะเดินทางไปไหว้พระทำบุญนะครับให้สบายใจนะในช่วงนี้ก็มีเกณฑ์การเดินทางนะครับเพราะฉะนั้นชาวมีนในช่วงเดือนนี้เท่าที่พี่ตี๋ดูนะภาพรวมก็ยังถือว่าดีนะ ยังถือว่าดีอยู่ นะครับการเงิน มีความ แต่มันก็ต้องเหนื่อยนะมันไม่ใช่ว่าได้มาง่ายๆนะเพียงแต่ว่า ชาวมีนน่ะ ในช่วงเนี้ย เงินมันก็โดดเด่น นะและยิ่งใครทำเกี่ยวกับพวกออนไลน์ต่างชาติต่างภาษานะจะค่อนข้างเด่นเป็นพิเศษ นะครับ ตัวเราค่อนข้างที่จะมุ่งโฟกัสเกี่ยวกับหาเงินในช่วงตั้งแต่ดาวพฤหัสอยู่ตรงนี้นะมาอยู่เกือบเกือบปีละ อยู่ครบปีก็ประมาณเมษาเดือนปีหน้า นะก็จะยุ่งอยู่กับการหาเงินแล้วก็หามาค่อนข้างดีแต่ให้ระวังอย่างที่บอกนะดาวราหูทับลัคนาเนี่ย ระวัง ระวังการใช้จ่ายที่แบบ เกินตัวนะครับ จากที่ผ่านมาราหูร่วมกับ ดาวพฤหัสนะช่วงปีที่ผ่านมา การเงินไม่ค่อยดีนะ แต่ตอนนี้การเงินมันก็เริ่มอยู่ตัวนะครับเริ่มดีขึ้น ก็ให้ระวังเรื่องการใช้จ่ายอย่าใช้จ่ายเกินตัวนะครับนี่ก็เป็นภาพรวมของชาวมีนในช่วงเดือนธันวาคมนะครับ ก็ขอให้ดูดวงให้สนุกนะครับมีความสุขกับชีวิตแล้วก็อย่าประมาทมีสติ ในการใช้ชีวิตนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ